ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงนะคะ นี่นะคะหน้าศาลนะคะก็มีนะคะ น้ำนะคะและก็ข้าวนะคะ นี่คือข้าวนะคะ ข้าวนะคะ ค่ะนี่ก็คือข้าวนะคะ และนี่ก็คือน้ำนะคะ เดี๋ยวย่าจะไปรับน้ำก่อนนะคะ
นมสดอัญชันนะ
สปานครับ เราไปไว้ตรงนู้นเนาะ
ของพี่เสือกับยายสมรนะฮะนี่นะครับสาวรสอัญชันนะครับ
นะคะ เราก็จะมีของสาวปานกับย่าหนิงนะคะ นี่นะคะ
รอบนี้ไม่ไหวแล้ว ถ้าใครเบาหวานก็ลดลงไปหน่อย
เออใช่
เข้าห้องน้ำสองครั้งแล้วอ่ะไม่เป็นไรห้องน้ำอยู่ใกล้
เออ
แต่ถ้าเรามาบ่อยเนี่ยส้วมเขาจะเต็มไหม
นี่ก็มีข้าวนะคะน้ำข้าวเพียบเลย โอ้วันนี้อิ่ม อิ่มอิ่ม นะคะ
อันนี้กี่กล่องคะคุณมิยุกิ
นี่ค่ะ ก็มีเลี้ยงอ่ามี น้ำ มีข้าวนะคะ เชิญเลยนะคะ
อ่ะโชว์หน่อยโชว์แก้วหน่อยย่าโชว์แก้วให้น้องเขาหน่อยนะ
เขาจะถ่ายภาพพวกเราไว้นะคะ
กล้องทางนู้น
แล้วก็ถ่ายคืนนะฮะ
แนน มากับข้าได้นะ
แกะ นี่นะคะ
นั่งกันนั่นแหละอีแน่นะ
โอ้นี่
เดี๋ยวนั่งอยู่หั่น
โอ้นะครับ
มันก็จุ้ม
นะฮะดีใจมากเลยนะที่มาเป็นยูทูบเบอร์สายลุงพลเนี่ยนะครับ
เป็นได้อีบืนตาลูก
เรา
เหมือน เอฟ ซีผู้ใหญ่ใจดีใจบุญหลายท่านหลายนะ
ก็จะแกะนะคะแกะได้เลยใช่ไหม
ไปยายหนิงไปเอาเลย
ให้การสนับสนุนพวกเรานะครับ
แกะนะคะ
ไม่ต้องกลัวอดนะครับ ไม่ต้องกลัวอด
ครับผม
ไม่ต้องกลัวอดนะครับ
ขาหมูอยู่นี่ค่ะ
อ้าวหาขาหมูแล้ววะเนี่ย
ขาหมูเจนิดเจนิด ขาหมูอยู่นี่
เจ๊มัน
นั่งไหมนั่ง
เดี๋ยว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 อันนี้สองคนนี่ห้ามกินนะบาป
อันนี้ขาหมูใช่ไหม
บาป
ขาหมู
กินพวกเดียวกัน
ไม่เป็นไร
กินพวกเดียวกัน กินพวกเดียวกันมันบาป
ขาหมู เจนิด
อันไหนขาหมู
ขาหมู มา ขาหมูว่าให้
นี่ขาหมู
โบกเลยโบกเลยนอนนอกห้องเลย
ขอขาหมู
เอามาแม่ต๋อมให้จัดการยังไงดีแม่ต๋อม เขามีข้าวผัดเหรอ เอาอะไรพ่อ
เอาหมูกรอบดีกว่า
หมูกรอบข้าวผัด ลุงพลออกมาแล้วพี่น้อง ไหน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 
เย้ เย้ โอ้
คู่นะครับ
ลุงพลออกมาแล้ว
เมื่อกี้ใครเห็น ใครเห็นรอยยิ้มคุณลุงแล้วก็
ลุงพลออกมาแล้วโบกมือให้แล้วนะคะ เรามัวแต่อยากกินข้าวกัน
ไม่ไหวแล้ว
อันนี้ละน้ำเนี่ย
ว้ายเจ้าเอาเลยนะยาย
ขาหมู
ว้าย เจ้านี่เนาะนะคะ ตอนนี้กำลังเอาข้าวกันนะคะ
กี่เหรอ
ข้าวขาหมู
หมูกรอบค่ะ
ขอขาหมูหมดแล้วเนาะขาหมูเนาะ
ขาหมูนู่นนู่นขาหมู
เอ้ยแปลขาหมูแปลขาหมู
หมูกรอบ อันนี้อะไร
เอาขาหมู
อันนี้ลาบหมูแดง พวก เดียวกัน เอาขาหมูให้พ่อมาต่อยหน่อยค่ะ นั่นแหละย่า มีข้าวผัดไหมไปสี่กล่องไม่ได้น้ำจิ้มมันใช่ไหมคะไปทั้งถุงเอาไปสี่กล่องเลยลูกจิ้มหมูแดง
กรอบ เอาไปหมดเลยนี่สี่กล่องเอาไปหมดทั้งถุงเลย เออ
อันนี้
อันนี้อะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้อะไรนี่
กะเพรา
อันนี้แม่อะไรแม่มาตอยอะไรนี่
หมู
ขาหมู
หมู หมูแดงหรือเปล่า หมูแดงหรือหมูกรอบ
อันนี้เป็นข้าวหมูแดง
ข้าวหมูแดง
ข้าวหมูแดงนี่ชุดหนึ่ง นี่นะคะ
เอาข้าวหมูแดงแล้วเนาะ
เอาข้าวหมูแดงนี่แหละ
แม่ตอม อันนี้ชุดหนึ่งนี่ มันเป็นชุดมันเนี่ยค่ะ
เอานี่แหละให้พ่อ
เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ข้าวคลุกกะปิมีไหมคะ
ในชุดมันล่ะ
ข้าวคลุกกะปิหมดแล้ว
เอา เอาให้ด้วยค่ะ
อ่า
นี่เรามีถุงใส่ขยะด้วย ไหนเนี่ย
โอ้ แล้วอันช้อนเราล่ะ
แต่ขอบคุณค่ะ บวงเอานะคะเด้อบ วง
บวง
บวง ข้าวคลุกกะปิ หึ
อืม ขอบคุณค่ะ
เอาเปรี้ยวมาทำอะไรที่หลังทำไมมีข้าวผัด
ขอบคุณค่ะ
เปรี้ยว
นะคะเราก็ได้ข้าวแล้วนะคะ โอ้ข้าวน้ำเพียบเลยนะคะนี่ค่ะ วันนี้ นี่นะคะ
พ่อกินอะไรพ่อ
ข้าวน้ำเพียบเลยนะคะ
ฝากพี่น้องนะครับช่องของมนโอม
นี่นะคะ
ให้แม่
เราจะมีข้าวมีน้ำกันเพียบเลยนะคะนี่นะคะ
ไปได้นะครับผม นะครับเนื่องจากท่านมีภาระที่
นี่ค่ะ
มากมายและหลากหลายนะครับ แล้วก็ มากกว่าเรา
ขอบคุณทุกไลน์นะครับผม
ได้ข้าวแล้วนะคะ ข้าวทับภูเอาหรือยัง
นี่
เหรอ
กินไม่ไหวแล้วผมก็กินทีเดียวก็น่าจะเลิก
พี่ อ๋อพี่แดงกินไม่ไหวแล้ว อ๋อนี่ค่ะ
นั่งเลยเลยนะ
นั่งเลย
ตั้งวงเลยนะ
อ้าวยังไม่กินเอาไว้ก่อน
อ๋อ
อ่า
เอาเอาไว้ก็ละลายนะ
ไม่ละลายเดี๋ยวถ่ายก่อนยังไม่ถึง ยังไม่ถึงแปดนาทีเลย
ถ้าอะไร
นะคะ
โอ้ย
นี่ค่ะ
คลิปอาจจะสั้นหรือยาวนะครับแต่ถ้าดูจบยิ่งดีครับพี่น้อง
โอ้สองสองช่องเลยหรือเปล่า
นะครับก็ อันนี้ช่องของคุณลุงครับช่องมนโอม
อ๋อ
เวลาจะวิ่งก็คือจับอันนี้ปื้ดเลยอย่างนี้เหรอ
ประมาณนี้เด้อพี่น้อง
โอ้ สุดยอดนะฮะ อันนี้คือมืออาชีพจริงๆเลยนะเนี่ย
เพียบเลยนะคะ ข้าวอาหารเพียบเลย
สวัสดีจ้า น้องเอ่อวีอาร์สวัสดีครับผม
นะคะ
ย่าหนิง
สวัสดี พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว
โอเค
เดี๋ยว
เรียบร้อย
อย่าว่าจะมาเปลี่ยน
หนูยังไม่รู้เลยว่าหนูจะกินอะไร
นั่นแหละ เหมือนกันนั่นแหละ แล้วว่า เอ๊ะ อยากจะมาเปลี่ยนเอากะเพราหรือเปล่าเนาะ
อ๋ อก็ย่าหนิงก็ไปกล่องหนึ่งเลย
มัน
เยอะเลย
อ๋อ อ่า
เอาเยอะ
จ้า
ทีนี้เอาไปสักสามกล่องก็ได้ กินอิ่มไหมครับ
กล่องเดียวพอ
<laughs> กล่องเดียวพอนะครับ
เอา
อายเขาอย่าบอก
โอ้
อย่าพูดความจริงดิน้องโก
ลุงพันได้หรือยังครับลุงพันเอาได้นะ
ทานข้าวหมูกรอบ
หมูกรอบมันไหนหมูกรอบ
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอามาเปลี่ยนเอาเป็นข้าวไอ้นี้ได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
ได้จ้ามาเลย
แล้วไปเปลี่ยน
ไม่ไม่อิ่มก็เอาไปอีกครับ ไม่อิ่มก็เอาได้ครับ เอาไปได้ครับผม
งั้นเอาสอง
เอาเลย ได้เลยครับ ไม่เป็นไรครับ
<laughs> งั้นเอาสองก็มันเหลืออยู่เนาะ
ครับผม ครับ
ถ้ามันไม่เหลือถึงเอาอันเดียว
เหลือครับไม่ไม่เหลือก็เดี๋ยว ถ้าไม่พอเดี๋ยวก็ไปเอาใหม่
<laughs> โอเค เอาเลยไอไอนี่ก็อยากกินนะนะ
น้องมิยุกิ
อ่า
กับน้องโก
ขอบคุณนะคะ
พอนะครับ
อ่าจิโกขอบคุณนะจ๊ะ
ได้ครับได้ครับ
อ่า
เอาอะไรดีครับ
นี่นะคะ อ้าว พอ กินเยอะเลยวันนี้ <laughs> กิน <laughs> นี่ พี่แดง อร่อยไหม เหรอ ว่าจะไปเอามาเปลี่ยนเอากะเพรา อ่า แต่บอกเอา เอาทั้งสองเลย แล้วก็เอาทั้งสองเลย อืม นะคะ ก็ กินสิ กินหมดทั้งสองกล่องนี่แหละ วันนี้หิว อ่า จะกินทั้งสองกล่องเลย
ย่าหนิงไม่ใช่หิวธรรมดาเนี่ย
<laughs> โอ้ใช่นะคะ อ่า วันนี้จะกินทั้งสองกล่องเลยนะคะ หิวนะคะ อ่า ไม่ได้กินข้าวเช้านะคะ อ่า นี่ค่ะ อาหารเพียบนะคะ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ลุงก็ออกไปกินข้าวเที่ยงแล้วนะคะ เมื่อตะกี้นี้นะคะ ลุงก็โบกมือออกไปกินข้าวเที่ยงแล้วนะคะ ขอจบคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ